ยูนิ.ชาร์มประเทศไทยจัดกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมโลกปี หกแปด ภายใต้แนวคิด Love Your Possibility ส่งเสริมการเลือกใช้หมุนเวียน พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Sofy ถนอมผิว Natural Love เดินหน้าสู่เป้าหมาย SDGs ด้วยแผนลดพลาสติก ใช้พลังงานหมุนเวียนและขับเคลื่อน Circular Economy อย่างต่อเนื่องด้วย
เอ่อวันนี้เต้ยมาเป็นตัวแทนของยูนิ.ชาร์มแล้วก็ Sofy ค่ะ ก็วันนี้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกด้วยทาง Sofy เองก็เอิ่มตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ชื่อว่า Sofy ถนอมผิวค่ะ เป็น organic cotton ด้วย แล้วก็เขาก็การลดแบบลดการฟอก พลาสติกด้วยนะคะ แล้วก็ตัว Product เองอ่ะเขาก็จะมีเป็นแบบเอิ่มใช้พลาสติกที่เป็นรีไซเคิลด้วยค่ะ ใช่ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ทางยูนิ.ชาร์มเองเขาก็จะมีเหมือนกันเอ่อร่วมมือกันในองค์กรที่จะทำตาม SDGs Goal ค่ะ ก็คือเป็น goal ที่เกี่ยวกับการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย เรื่องสิ่งแวดล้อมถ้าจะให้พูดก็น่าจะเยอะมากนะคะตอนนี้ ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอ่าสภาพอากาศโลกร้อนหรืออะไรต่างๆ มากมายค่ะ แล้วก็เต้ยรู้สึกว่าเอ่อก็ดีใจรู้สึกพอองค์กรใหญ่ ๆ ลุกขึ้นมามีบทบาทปุ๊บอะในฐานะผู้ผู้ผลิตถ้าเกิดว่าผลิตเอ่อ product ที่ถนอมโลกได้ด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ตัวพวกเราเองในฐานะที่เป็นเหมือนผู้บริโภคเราก็สามารถเลือก Product ที่เขาทำเอ่อเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วยได้เหมือนกัน ก็ฝากสำหรับวันสิ่งแวดล้อมโลกด้วยนะคะ ก็จริง ๆ หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าการทำเพื่อสิ่งแวดล้อมมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก แต่สำหรับเต้ยเต้ยรู้สึกว่าเริ่มจากเล็ก ๆ ก็ได้ค่ะ ที่ตัวเอง joy อ่ะแบบอ่ะอาจจะไม่ใช้หลอดหรือไม่ใช้เอ่อ single use plastic ก็ได้ หรือว่ามันมีแบบหลาย angle มาก ๆ เอาที่ตัวเอง happy ได้เลยค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Product ของ Sofy นะคะ ก็ Sofy Natural Love ค่ะ